สายพานขึ้นสายการบิน China Southern Airlines
สนใจบ้างไหมเนี่ย แล้ววันนี้มันจะแบบนี้
คือคือเขาดูแล้วโยนเข้าไปครึ่งหนึ่งตกครึ่งหนึ่งขึ้นสายพานได้แล้วเสร็จแล้วคุณมาร์คเนี่ยเขาก็บอกเขาก็พยายามมองเนี่ยที่กล่องบางกล่องเนี่ยก็เขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าเออแบบ fragile คือแตกหักนะเขาก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วยังไงอะทำไปเพื่ออะไร
เออ
นะคะ
คือเมียอาจจะไม่รักมั้ง
โอ้โห
ชอบเมียลงมา
แต่อันนี้สายการบินทาง China Southern Airlines ก็คงต้องคิดดูหน่อยนะคะ
เจ้าสาวญี่ปุ่นคนนี้อะไรเนี่ย
เป็นเขาบอกปกติเราจะแต่งงานถ่ายรูป wedding อะไรกันใช่ไหมคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นสายเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตแล้วค่ะเพราะว่าเขาฮิตก็คือตุ๊กตาโคลนนิ่งเจ้าสาวค่ะ เป็นการผลิตตุ๊กตาโคลนนิ่งเจ้าสาวนะคะเป็นผลงาน
แล้วเป็นของที่ระลึกเหรอ
ใช่เป็นเป็นรูปตัวเองไปเลยเป็นผลงานของโรงงานโคลนนิ่งที่อากิฮาบาระเนี่ยนะคะก็จะทำตุ๊กตาจำลองในทุกโอกาสพิเศษแต่คนอ่าแต่คนสัตว์จะแต่มันจะน่ากลัวนะน้องนะ
อย่างนั้นเหมือนเกินมามันหลอนนะน้อง
เออเอาเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยจะดี
เออมันเกิดมันหลอนน่ะ
ใช่ค่ะก็ขั้นตอนจะเริ่มจากการถ่ายภาพคนหรือว่าสัตว์ในหลายๆมุมเนี่ยนะคะใช้เวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยนะคะเสร็จแล้วนำมาประมวลด้วยกันแล้วก็เข้าเครื่องสามมิติแบบพิเศษแล้วเขาก็จะหล่อขึ้นมาเป็นตุ๊กตาแบบนี้ได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายก็จะตกแต่งมีผมมีเสื้อผ้ามีอะไรให้เหมือนจริงที่สุดราคาตัวอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นแปดพันบาท
เก็บไว้ใช้เอง สนใจบอกเลยผม
นี่คุณนึกว่าถ่ายรูปแบบนี้ถูก
เกลือนะ
นึกว่าสุด
โอ้เนี่ยฮะ เอาไปที่บ้าน
น่ากลัวเนี่ย